สวัสดีครับวันนี้เริ่มต้นปี 2559 นะครับ ให้ดูตัวนี้ครับ yanmer นะครับ rhm 300A นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเล็กลงมานะครับ จะเป็นระบบออโต้นะครับที่เพิ่มมานะครับตัวนี้คือกำลังสีข้าวไรซ์เบอร์รี่อยู่นะครับผม ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าออโต้ตรงไหนนะครับ ว่าออโต้ยังไงครับไปดูตรงนี้นะครับ นี่มันโต้นะครับดูนะครับ เห็นไหมครับว่าขยับเองนะครับ พอปิดปุ๊บ สังเกตดีนะครับ ขยับเองนะครับ เห็นไหมครับขยับเองอัตโนมัติเห็นไหมครับ เห็นไหมครับขยับเองนะครับ เป็นเซนเซอร์ไมออโต้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับขยับเองนะครับลูกยางตัวนี้เป็นตัวปรับลูกยางนะครับ เราแค่ปรับตัวนี้ปล่อยเข้าออกไปข้างบ้านนะครับ แล้วดูไฟนะครับ เป็นไฟบ้านนะครับผม220 โวลต์นะครับผมเป็นระบบออโต้นะครับ นะครับ ใช้ลูกยาง3x6นะครับผม สีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ดูนะครับว่าข้าวมาเป็นยังไงเลยครับ เห็นไหมว่าออกเร็วมากครับ ตัวนี้เป็นตัวคัดหินนะครับผม เราสีข้าวประมาณ300กิโลต่อชั่วโมงนะครับ ออกมาด้วยเครื่องคัดหินตัวนี้ครับ เป็น300กิโลต่อชั่วโมงเหมือนกันนะครับ นะครับข้าวออกเร็วมากเลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับ ติดต่อช่างเบิร์ดได้นะครับผม ที่เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรใหม่นะครับผม 092 นะครับ 598 2111 นะครับผม หรือดูได้ตามข้อมูลด้านล่างนะครับของ YouTube นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ